คือดิฉันปวดเข่าแล้วทางคุณหมออื่นนี่ไปรักษาเขาบอกทนไม่ไหวให้ผ่าเข่าแต่ดิฉันก็กลัวค่ะไม่อยากผ่าตัดผ่าตัดแล้วจะเจ็บตัวแล้วก็ฟักฟื้นอีกเสียเวลามาก ก็เลยมาหาคุณหมอเขาฉีดน้ำหล่อเลี้ยงข้อเข่าให้ค่ะมีหมอกระดูกมาดูด้วยดูปลอดภัยกว่าเยอะเลยค่ะ ดิฉันปราณีแสงใสแก้วอายุเจ็ดสิบค่ะวันนี้อยู่ V Precision เอามีปัญหาเจ็บเข่าค่ะอาการเดินแล้วเจ็บปวดเข่าเป็นนานมากแล้วค่ะ แล้วก็มาให้คุณหมอรักษา ที่เคยปวดมากๆก็เบาลงค่ะตอนยังไม่ฉีดนี่เข่าจะเดินแล้วเหมือนมีเสียงดังนะคะ พอฉีดเสร็จแล้วเข่ามันรู้สึกจะแน่นแน่นขึ้นนะคะ แล้วก็เดินดีขึ้นค่ะ พนักงานที่ต้อนรับดีมากแล้วก็อยากจะให้แนะนำว่ามาหาคุณหมอนะคะที่นี่นะคะคุณหมอเชี่ยวชาญมากค่ะ ดิฉันปวดเข่ามานานมากแล้วทีแรกก็เจ็บรู้สึกเจ็บมากพอมาที่นี่แล้วดีขึ้นประทับใจมากค่ะ